คำเตือน ภาพสั่นหนักมาก ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการรวมทั้ง ห้า อี พี ในคลิปเดียวเลย ดูกันยาวๆ ไม่ต้องคลิกทีละคลิปเลยค่ะ หากคุณชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ MDMF.TV ด้วยนะ ไปดูกันยาวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม ดี เอ็ม เอฟ Funniest ค่ะ วันนี้ Funniest จะพาทุกคนไปเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ สำหรับซีรีส์นี้เนี่ย จะเป็นซีรีส์ที่ Funniest ไปท่องเที่ยว ตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ ซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด ห้า อี พี ด้วยกันนะคะ รวมๆสถานที่ที่ไปเที่ยวก็จะมีอยู่หลายที่ด้วยกันค่ะ รวมถึงไปกินด้วยนะ ก็ฝากทุกคนติดตามจนครบทั้ง ห้า อี พี ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี แรกนี้นะคะ Funniest จะพาทุกคนไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ สถานที่ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ คือพระอุโบสถไม้ตะเคียนทอง
ถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะแต่ไม่นั่งนะคะข้างในไม่นั่งค่ะ
อ๋อค่ะ
ข้างนอกยืนได้ทุกที่ค่ะ คนละช่อเลยนะคะ
ที่มีความใหญ่โตที่สุดในโลก สร้างจากไม้ตะเคียนทองแท้ทั้งหลังเลยนะคะ พร้อมด้วยเสาไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ถึง สามสิบสอง ต้นด้วยกัน และด้านในของอุโบสถไม้ทองแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ปางนาคปรก แกะสลักจากไม้สักทองทั้งองค์ มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ วัดป่าวังน้ำเย็นถูกสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์สุริยัน ผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ เกจิอาจารย์ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวอีสาน โดยสร้างขึ้นเมื่อปี พศสองห้าสี่เก้า ฟันเนสเองก็เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ บอกได้เลยว่ามีความรักและก็ผูกพันกับจังหวัดมหาสารคามมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วยิ่งได้กลับไปเที่ยวแบบนี้ก็ยิ่งมีความสุขมากๆเลย ก็เป็นการกลับไปในรอบเกือบสิบปีเลยนะคะ ตั้งแต่เรียนจบมา ก็ทำให้หายคิดถึงมหาลัย หายคิดถึงจังหวัดที่เคยไปอยู่ไปเรียนถึงสี่ปี แล้วก็ได้กลับมาเที่ยวสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วย ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ที่กำลังถ่ายอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือเสาไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีรวมกันถึง สามสิบสอง ต้นเลยนะคะ ของจริงแบบใหญ่มากๆเลยค่ะ คือ Funniest ก็ไม่ใช่คนตัวเล็กนะคะ แต่แบบ แต่ไม่สามารถโอบล้อมเสาได้ด้วยคนเดียวค่ะ อาจจะต้องใช้ สองถึงสาม คนเลยนะ คือใหญ่มากๆ และสวยมากๆค่ะ ถึงแม้แดดจะแรงนะคะ แต่ก็มีลมพัดอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้สดชื่นแล้วก็ น่าเดินเที่ยวตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ แล้วก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ภาพค่อนข้างที่จะสั่นเลย เพราะว่าเราใช้กล้องมือถือในการถ่ายค่ะ พอดีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะทำให้เราไม่ได้ใช้กล้องที่สำหรับถ่าย vlog โดยตรงเลย ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อาจจะเป็นภาพสั่นไหวแบบนี้ตลอดทั้งซีรีส์เลย ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะแก้ไขในทริปหน้าค่ะ ทริปนี้ก็ให้อภัยกันก่อนเนอะ อย่าเพิ่งงอนกันเนอะ และพบกัน อี พี สอง ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับ อี พี หนึ่ง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม ดี เอ็ม เอ Funniest ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ อี พี สอง กับซีรีส์ท่องเที่ยวของ Funniest แล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในบริเวณเดิมกับ อี พี ที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณรอบนอกของ อุโบสถนะคะ ก็จะมี เป็นศาลารายทางเลยที่มีพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ รวมถึงมีก็มีแบบร่างสังขารให้เราได้ปรงนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูป มีหลวงพ่อ เกจิอาจารย์ดังหลายองค์ มีทั้งพระพุทธรูปปางนาคปกนะคะ เป็นองค์จำลองอยู่ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเดินดูรอบๆเลยนะ มีตู้บริจาคให้เรา ได้บริจาคแล้วก็ได้รับฟัง เสียงสวดมนต์รับศีลรับพรด้วยนะคะ สาธุ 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 หลังจากที่เราทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินไปที่อาคารข้างเคียงค่ะ พอได้ถามกับคนที่เขาไปมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าคล้ายๆกันเลย เราจึงเลือกที่จะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปที่ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์นะคะ นี่ศาลาหลังใหญ่มากๆเลยค่ะ ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีความงดงามใหญ่โตมาก ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ ก็ทำการบูชาดอกไม้ธูปเทียน และผ้าเจ็ดสีนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปบูชา และผูกผ้าให้กับองค์พระพุทธรูปด้านในค่ะ ตัวศาลาเนี่ย หลังใหญ่มากๆ แต่ไม่มีเสากลางค้ำไว้นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเลย ฝ้าเพดานเนี่ยบุด้วยไม้สักทองค่ะ เป็นแผ่นจำนวนหลายหมื่นแผ่นเลยนะ เสารอบข้างนะคะ ก็เป็นเสาจากไม้ตะเคียนทองทุกต้นเลยค่ะ ส่วนพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องลายไม้ สวยงามมากๆเลย ภายในนะคะ บรรจุพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และปิดด้วยทองคำแท้ค่ะ พระพุทธรูปเองนะคะ ก็ประกอบไปด้วย พระพุทธรูปปางนางเมือง ซึ่งอยู่องค์กลางค่ะ พระพุทธชินราชอยู่ที่องค์ซ้าย และสมเด็จพระมหาจักรพรรดิอยู่ที่องค์ขวาค่ะ ภายในโอ่อ่ากว้างขวางมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นลานกิจกรรม สามารถให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยไปทำกิจกรรมเข้าค่ายพุทธศาสนาที่วัดนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางมาก และด้านบนนะคะ มีพัดลมที่เครื่องใหญ่มากๆค่ะ สวยงามมากๆเลย และเป็นพัดลมที่ถูกสวมเข้ามาถูกตกแต่งเข้ามา และไม่ขัดกับตัวอาคารเลยค่ะ ดูดีมากๆเลยสถานที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปนะคะ นั่นก็คือสะพานพญานาคค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตกแต่งด้วยสีสันที่งดงามเหมาะกับการถ่ายรูปจริงๆค่ะ และเราก็ได้ไปให้อ้อยกับน้องช้างด้วยนะคะ น้องช้างตัวโตมากๆเลยค่ะเป็นการให้อาหารช้างครั้งแรกของเรานะคะ แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่ามือเราไปโดนงวงน้องช้างด้วยแบบ <laughs> ตกใจอะเธอ แล้วเจอกันใน อี พี สามนะคะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วจ้า ขึ้นไปข้างบนก่อนไหมแล้วค่อยลงมา
โอ้ยแกกรุณาถอดรองเท้านะแก
แต่ฉันใส่ถุงเท้าไง สวัสดีค่ะ เอ็ม ดี เอ็ม เอฟ Funniest ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สำหรับซีรีส์นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วเนาะ เรายังคงอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ ถ้าถามว่าทำไมสถานที่เดียวทำถึงสาม อี พี เลย ก็ต้องบอกว่าที่นี่กว้างมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปมุมไหนนะคะ เราก็ไม่อยากจะตัดทิ้งสักมุมเลย เพราะว่าทุกที่สวยจริงๆนะคะ เช่นตรงนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ
ร้อนมากค่ะ ไม่ไหวไม่ต้องขึ้นมาแม่มันร้อนมาก เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดินถ่ายแป๊บนึง
นั่นก็คือ มหาเจดีย์ศรีมหาสารคามค่ะ อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามที่เดิมนี้เอง ภายในนะคะ บรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาทิเช่น พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปทองคำสามองค์ ที่มีน้ำหนักกว่า สิบสอง กิโลกรัมเลยนะ พระเนื้อผงถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ พระบูชาอีก แปดหมื่นสี่พัน องค์
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง สาธุ
และพระกรุพระธาตุนาดูนเพื่อให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ จุดต่อไปที่เรากำลังไปนะคะ เป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่ง ที่เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมค่ะ ด้านในนะคะ มีพระพุทธรูป มีรูปปั้นจำลององค์เกจิอาจารย์ แล้วก็มีของเก่า เครื่องบูชา เครื่องสังคโลก ถ้วยเก่าแก่โบราณก็มีนะคะ ด้านในเรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีจุดให้เราได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นตู้นะคะ จะมีตู้เก็บของ พวกเครื่องสังคโลก พวกจานชามเก่าแก่ที่เราอาจจะหาดูไม่ได้ในยุคนี้แล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาศึกษาในที่นี้ได้เลยนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรือนเนี่ยเป็นไม้สักทองทั้งหลังเลยนะคะ เราจะหาอาคารไม้สักทองงามๆแบบเนี้ยได้ยากแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ มีเยอะมากๆ และมีหลายจุดมากๆให้เราได้ชม ได้สัมผัสกับความงามจากไม้สักทองแท้ๆนะคะ เรียกว่าคุณแม่ของเราเนี่ยประทับใจสุดๆเลยค่ะ เพราะท่านชอบบ้านไม้อาคารไม้มากๆนะคะ จริงๆคุณแม่ทุกบ้านเนี่ยก็น่าจะชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้กันอยู่แล้วนะ พอมาเห็นแบบนี้เนี่ย ท่านยิ่งมีความสุขกันเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะ จุดต่อมานะคะเป็นหอระฆังใหญ่ค่ะ ซึ่งระฆังใหญ่มากจริงๆค่ะ สิ่งที่เราประทับใจมากๆนะคะ น่าจะเป็นบันไดวนค่ะ ด้วยความที่แบบว่าบ้านเราเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เวลาเห็นตัวบ้านที่มันมีบันไดขึ้นไปเนี่ย ก็เลยรู้สึกจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ มุมนี้ก็ถือว่าเป็นหอระฆังที่งดงามมากเลยค่ะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยล่ะค่ะ เดินมาเหนื่อยๆเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วสดชื่นมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ค่อยๆลงนะคะ
บันไดวนแล้วก็แคบนะคะ ขึ้นได้ทีละคนนะคะ หนึ่งคนก็คือเต็มบันไดแล้วเนาะ
สวยมากค่ะ บันไดสวยมาก แต่น่ากลัวอยู่
เราได้ทำการ challenge กับแม่นะคะว่าบันไดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขั้นด้วยกัน ทุกคนเดาว่าจะมีประมาณกี่ขั้นคะ เฉลยก็คือมี สิบเจ็ด ขั้นค่ะ เผื่อทุกคนจะได้ตัวเลขตัวเบอร์ไปลุ้นโชค วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะ ก็ลองดูนะ แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่ามาเม้นด่ากันเด้อ <laughs> หลังจากที่ซื้อน้ำซ่าเติมพลังเรียบร้อยแล้วก็ไปแวะดูลอตเตอรี่นะคะ แต่ไม่มีเลขที่ถูกใจก็เลยไม่ได้ซื้อนะ ทางนี้นะคะเป็นทางกลับเนาะก็เลยจะได้ถ่ายทั้งไปแล้วก็กลับเลยนะคะ สะพานนี้สวยเหมาะกับการถ่ายซ้ำมากๆทุกคน บรรยากาศก็ดี แดดดีมากๆค่ะทุกคนร้อนสุดๆ แต่ว่าถ่ายภาพแล้วสวยมากก็โอเคค่ะ สู้แดดได้ จบไปแล้วค่ะกับ อี พี สาม พบกัน อี พี สี่ สัญญาค่ะทุกคน อี พี หน้าเนี่ยเปลี่ยนสถานที่แล้วนะ ดูกันยาวๆจนถึง อี พี ห้า เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นวัดที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยฟันเน็ตก็ได้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าบริเวณที่ไปเนี่ยจะเป็นอีกโซนหนึ่งเลย ครั้งนี้ที่มาก็เลยมาอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าโซนนี้เนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆแล้วก็จึ้งใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีองค์เทพต่างๆนะคะ แม่ของฟันเนสเนี่ยก็ได้ทำการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมเนียมที่ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราจะเดินเข้าไปดูด้านในที่พี่สาวเราบอกว่าทางวัดเนี่ยเพิ่งจะจัดทำใหม่เลย เราก็เลยเดินเข้าไปค่ะ ข้อดีของการไปในวันธรรมดาคือไม่มีคนเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องถ่ายติดใครนะ แต่ข้อเสียคือเหงามากๆเลยค่ะ ไปกันแบบน้อยนิดมากจริงๆ เหงาเกินอะเมื่อไปถึงนะคะ ก็ไปเจอซุ้มประตูเมืองโคราชนะคะ และหลังซุ้มประตูนะคะ ก็ได้มีองค์จำลองย่าโมค่ะ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปด้านในเนี่ย พวกเราก็เลยไม่ลืมที่จะแวะสักการะองค์ย่าโมก่อนที่จะเข้าไปกราบไหว้องค์นาคราชด้านในค่ะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะเข้าไปในเมืองนะคะ เพราะอาจจะกลัวรถติดหรืออะไรก็สามารถแวะเข้าไปในวัดสมานมิตรนี้ได้เลยนะคะ สำหรับศาลาด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นศาลาสำหรับให้เราลงไปให้อาหารปลาได้ แต่ตอนนี้ชำรุดอยู่ก็เลยไม่สามารถลงไปได้นะคะ เราก็เลยตรงเข้าไปเพื่อจะไปไหว้องค์พญานาคราชด้านในเลยค่ะ องค์ใหญ่มากๆค่ะทุกคน ข้างในสวยมากๆเลยนะ นี่ก็สวยมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยทางวัดเนี่ยก็จะยิ่งพัฒนาให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปขึ้นไปอีกนะคะ โอ้โห ไปรอบหน้าคงจะจำทางไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะคิดว่าคงจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าเลยล่ะ วัดสมานมิตรตั้งอยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีชื่อเดิมว่าวัดเสม็ด เนื่องจากว่าในบริเวณวัดเคยมีต้นเสม็ดเกิดขึ้นมา แต่ปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ หลักๆแล้ว ชาวบ้านส่วนใหญ่จะมาขอพรในเรื่องการค้าขาย และวัดสมานมิตรเอง ยังเป็นวัดที่ให้ชาวบ้านมาทำบุญ สะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์ได้อีกด้วย วัดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น บอกเลยว่าไม่ไกลมากค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าไปกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังไงก็ต้องไปวัดค่ะทุกคน ถึงแม้จะเป็นวัดที่เคยไปแล้ว แต่ท่านก็ยังมีข้ออ้างที่จะบอกว่า เอ้ย มุมนั้นยังไม่ได้ไปเลยนะ มุมนี้เพิ่งทำใหม่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอยากไปก็ไปกันอีกได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าทางวัดเองก็ยังจะสร้างอะไรอีกมากมายให้เราได้เข้าไปชมอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง MDMF.TV ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ MDMF Funniest ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของ Funniest Series แล้วนะคะ ว้าว สำหรับ อี พี สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะส่งท้ายด้วยการไปกิน ไปช็อปที่ตลาดในตัวอำเภอกันค่ะ สำหรับที่แรกที่เรามากินนะคะ นั่นก็คือ Hot Pot Man นั่นเอง เป็นสุกี้เจ้าดังในแอปดำค่ะ เรามาที่โคราชเพื่อมากินร้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ น้ำจิ้มที่เผ็ดที่สุดอร่อยแบบเหมือนแสงจะออกปากเลยค่ะทุกคน พอกินสุกี้เสร็จพวกเราก็เลยไปเดินซื้อเสื้อกันค่ะ เพราะว่าร้านเขาลดราคาวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยได้เสื้อมากันคนละตัวกับกระเป๋าคนละใบค่ะ เสื้อสีสวยมากลายน่ารักมากค่ะทุกคน แถมลดราคาตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในเช้าวันต่อมานะคะ เป็นวันที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ และเราจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวตลาดเช้ากันค่ะ เป็นการไปเที่ยวตลาดเช้าของเราในรอบ สิบ ปีค่ะทุกคน สิบ ปีจริงๆที่ตื่นเช้าขนาดนี้นะคะทุกคน พวกเราก็จะมาแวะซื้อแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ซื้อของฝากซื้อแคบไก่ซื้อหมี่โคราช ทุกสิ่งทุกอย่างที่จังหวัดที่เราอยู่อะไม่มีนะคะ ซื้อกลับไปกินที่บ้านเนาะ
เตาเตาเตา
ทุกคนคะแคบไก่ร้านนี้อร่อยดีค่ะ แม่บอกว่าไม่ใช่ร้านประจำที่ซื้อไปให้กินทุกครั้งนะ เพราะว่าร้านประจำเนี่ยเรามาไม่ทันเขาค่ะ เขาขายหมดแล้ว ก็เลยเหลือร้านนี้ก็เลยแวะซื้อร้านนี้ไปชิมดู อร่อยไม่แพ้กันค่ะทุกคน รสชาติคือถึงเครื่องนะ เราไปตอนที่เขากำลังทอดเสร็จใหม่ๆด้วยค่ะ ได้แบบกรอบๆเลย อร่อยมากกินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็เพิ่งนึ่งใหม่ๆ เรารู้สึกว่าข้าวเหนียวโคราชน่ะมันอร่อยเป็นพิเศษมากๆเลยอะคือข้าวเหนียวมันนิ่มสุดๆเลยทุกคนกินเหมือนเรากินข้าวเหนียวมูนอะแต่จริงๆเป็นข้าวเหนียวธรรมดานะ กินกับแคบไก่ทอดกรอบๆร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆนิ่มๆโอ้โหเข้ากันสุดๆทุกคนเป็นเช้าที่ถูกต้องมากๆเออทุกคนควรไปเดินตลาดตอนเช้าจริงๆนะเราจะได้กินอาหารอร่อยๆแบบเนี้ยคือแบบลืมตาตื่นแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไปเดินตลาดฉันจะได้กินของอร่อยในวันนี้มันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนคือแบบไปเดินเป็นการไปเดินตลาดที่ดีมากๆค่ะทุกคนคือเรามีหน้าที่ไปถือของนะคะส่วนคนจ่ายเงินก็คือคุณนายแม่นะคะอีอีมันดีมันฟินตรงนี้แหละทุกคน <laughs> อย่างแม่เรานะคะจะชอบปลาจ่อมมากๆค่ะก็จะซื้อปลาจ่อมกลับบ้านทุกครั้งที่มาโคราชนะคะในส่วนของปลาจ่อมนะคะเราสามารถสุ่มร้านซื้อได้เลยค่ะเพราะว่าปลาจ่อมโคราชอร่อยทุกร้านอีกแล้วครับท่านแม่มาทีไรก็คือไม่เคยซื้อซ้ำร้านกันเลยนะคะจำไม่ได้ด้วยแหละค่ะส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ว่าจะซื้อร้านไหนก็อร่อยอะเนาะก็สามารถหลับตาจิ้มได้เลยค่ะเพราะว่าอร่อยทุกร้านจริงๆครั้งนี้นะคะได้ปลาตากแห้งไปด้วยค่ะก็จะไว้แกงใส่แกงต่างๆนะคะก็เพิ่มความหอมตัวปลาย่างเองก็เอามาบดแล้วก็ทำเป็นน้ำจิ้มน้ำแจ่วอะไรก็ได้นะคะแม่เราจะชอบซื้อกลับมาทุกครั้งเลยที่
ที่บ้านมีพริกป่นไหม
ไปโคราชค่ะ
เรามาที่สวนมะม่วงหาวมะนาว
ฮ่า
ทำไมล่ะ มีต้นเดียวก็เรียกสวนได้
และก่อนที่เราจะขึ้นรถกลับบ้านกันนะคะพวกเราก็ไปแวะที่สวนเล็กๆในบ้านของพี่สาวเราค่ะจริงๆเนี่ยพี่เราเขาปลูกเอาไว้ประดับบ้านนะคะแต่ว่าพอออกผลมาก็เอามาทำขนมมาทำน้ำปั่นเอามากินเอามาทำอบแห้งด้วยนะคะก็คือปรากฏว่าปลูกเล่นๆแต่ว่าผลดกมากเต็มต้นค่ะถึงขั้นที่พี่สาวเรากินแทบไม่ทันเลยนะอันนี้คือเก็บไปแล้วนะคะรอบนึงเมื่อเดือนที่แล้วนี่คือเดือนใหม่ก็แตกผลออกมาเยอะมากๆเลยค่ะลูกที่สุกแบบหวานทานได้ไม่ฝาดมากก็จะเป็นลูกสีดำนะคะทุกคนแต่ถ้าขาวๆนี่คือเพิ่งเกิดเนาะก็จะเปรี้ยวๆเลยสีแดงก็จะเป็นอมเปรี้ยวอมหวานติดฝาดนิดหน่อยนะคะแต่ว่าลูกลูกสีดำเนี่ยน่าจะร่วงหมดแล้วค่ะทุกคนไม่ทันหรือพี่เราเก็บไปแล้วเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะทุกคนเราก็ไปถ่ายมาฝากคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเอ็นดูความผลดกเต็มต้นนะทุกคนอดไม่ได้ที่จะถ่ายเก็บไว้ดูนะคะทุกคนก็เอามาฝากกันค่ะบ้านใครปลูกบ้างคะเอามาอวดกันได้คอมเมนต์มาอวดกันได้นะจบไปแล้วนะคะทุกคนกับซีรีส์ยาว ห้า อี พี กับ Funniest Series Funniest พาเที่ยวนะคะทุกคนโอ้โห ใครดูถึงคลิปนี้บ้างและใครดูมาจนถึงนาทีนี้บ้างฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะอุ้ยเขินนะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีใครดูคลิปนี้หรือมีใครจะดูซีรีส์นี้บ้างไหมนะคะแต่เราเนี่ยสารภาพเลยว่าแอบดูคลิปตัวเองหลายรอบมากเพราะว่าเวลาได้ไปเที่ยวแล้วได้กลับมาดูคลิปนะคะมันก็เป็นความสุขเนาะเหมือนเราได้กลับไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะ มันทำให้รู้สึกเหมือนเราได้ไปเที่ยวซ้ำเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะไหมแต่ว่าทำด้วยความสนุกนะคะแล้วก็ได้เก็บเป็นความทรงจำไว้ด้วยเนาะค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงนาทีนี้เลยนะขอบคุณอีกครั้งจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในซีรีส์หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง MDMF.TV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า เย้